บสวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับโอ้โหนี่มาสายหนึ่งฮะรถเพิ่งมาถึงเมื่อสักครู่เลยพี่นะ 6:30นะครับแล้วก็มาขึ้นไลฟ์ให้พี่ๆเลยนะครับเดี๋ยววันนี้เรามารับชมมันพร้อมๆกันนะครับพี่ชายนะครับหากชอบถูกใจรายการไหนนะครับสามารถติดต่อได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาลุยรายการนี้กันเลยพี่ยกลังกันเลยฮะขออนุญาตแกะเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาลุยกันนะครับแป๊บนึงพี่นะ นี่ฮะโอเค อันนี้เป็นรายการสัมมนาคุณจะพูดนะครับ สัมมนาคุณนี่สัมมนาคุณนะครับ แล้วก็ยกลังนี่ ยกลังนะครับ เนื้อเงินเหมือนเดิมนะครับเนื้อเงินเหมือนเดิมใครได้เนื้อเงินนะครับจะมาอยู่ในนี้นะครับ จะได้เหรียญฟรีแล้วก็ในรายการจะมีเขียนบอกอยู่นะครับเพราะรุ่นนี้เขาทำเนื้อเงินมากรอบเลี่ยมมาให้ใหญ่มากพี่กรอบเลี่ยมมาให้ใหญ่มากเลยนะครับแล้วก็ ทีมสร้างเลยแจกเหรียญเซอร์ไพรส์ให้ในลังอีกหนึ่งเหรียญนะครับ จะพูดนะพี่นะ กำลังแกะให้นะครับ โอเคมาแล้ว นะครับเดี๋ยวมารับชมมันพร้อมๆกันนะครับพี่ชายนะ นะครับ เรามาลุยกันเลยพี่ๆนะครับเรามาลุยกันครับเดี๋ยวเรามา นะฮะคะลังมาเลยนะครับหยิบมาเลยนะครับ นี่ครับ เหมือนเดิมครับ20รายการนะครับ มาฮะเดี๋ยวมาแกะรายการแรกกันเลยนะครับ ใครชอบถูกใจรายการไหนนะครับนะเล็งเอาไว้เลยนะพี่นะ เล็งเอาไว้เลยนี่ลังที่2นะครับ นี่ฮะหมดลังนี้ไม่มีแล้วนะพี่นะ อยากให้ได้เล่นกันพี่นะพระที่สวยแบบนี้นะครับมาฮะ นี่ฮะคะเนี่ย เดินมาต่อกันพี่นี่ ฮะ คะให้พี่ชัยนะครับ ใครอยากจะลุ้นทักมาเลยพี่นะฮะเดี๋ยวจัดการให้ราคาพิเศษเหมือนเดิมครับ นะฮะแต่ตัว EP นี้ครับมาลุยกันก่อนนะครับ นะฮะโอเคนะฮะ รายการที่1ครับ รายการที่1โอ้โหเปิดมาเป็น paint เลยพี่ รายการนี้เปิดออกมาเป็น paint ฮะ สวยๆเลยเลข code number หมายเลข31ฮะ รายการนี้400 บาทที่พี่นะ paint หน้าหลังก็เหมือนจริงฮะจัดโปร paint ให้พี่นะ2องค์ผมคิดเพียงแค่650 2องค์ผมคิดเพียงแค่650จัดโปรให้พี่นะครับ รายการที่2เปิดออกมาเป็นเนื้อทองแดงเลข code number หมายเลข32ฮะ นี่ฮะทองแดงธงชาติพี่ ยังสวยครับรายการนี้ นี่ฮะ220 บาทจับคู่400ได้เลยพี่ชายนะครับ นี่ฮะรายการที่3ครับเปิดออกมาพี่เนื้อทองแดงผิวรุ้งหลังเรียบตอก9รอบครับ เนื้อทองแดงผิวรุ้งหลังเรียบตอก9รอบพี่เลข code number หมายเลข3ฮะ นี่ฮะ400 บาทพี่ชายพร้อมกรอบพร้อมเลี่ยมนี่ฮะสวยๆนะฮะพร้อมจะส่งถึงหน้าบ้านนะครับ มาลุยต่อนะฮะรายการที่3ครับ รายการที่3เปิดออกมาพี่โอ้โหรายการนี้ล็อกเก็ตหลวงปู่อิ่มฮะ เลข code number หมายเลข6กระดกซับครับเนี่ยฮะเอาไปพี่350 บาท350 บาทได้ล็อกเก็ตสวยๆไปบูชากันพี่เนี่ย มาดูกันต่อพี่ชายรายการถัดไปฮะ รายการถัดไปครับโอ้โหรายการนี้เปิดออกมาเป็นเนื้อทองแดงซาตินลงยาเสือฮะ เลข code number หมายเลข10ครับ นะฮะเลข code number หมายเลข10ฮะ นี่ฮะรายการที่6นะครับโอ้โห งามๆรายการที่6ครับนะฮะ รายการที่6นะครับเปิดกันต่อพี่ชายนะฮะ โอ้โห รายการที่6เปิดออกมาพี่รายการนี้หน้ากากอัปปาก้าซาตินจีวรส้มหลังหน้ากากอัปปาก้าครับ เลข code number หมายเลข12นี่ครับ เลข code number หมายเลข12พี่ชายรายการนี้ขอแบ่งปันพี่ๆที่220 บาทนะครับนี่ครับองค์นี้หน้ากากอัปปาก้านะพี่นะ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับรายการถัดไปพี่เป็นรายการที่7ฮะรายการที่7ล็อกเก็ตอุดมวลสารอุดตะกรุดนะครับเลข code number หมายเลข27ฮะ รายการนี้350 บาทเช่นเดียวกันครับพี่ รายการนี้350 บาทเช่นเดียวกันพี่นะรายการที่7นะพี่นะ มาฮะมาดูต่อพี่รายการที่8ฮะ รายการที่8นะครับโอ้โหรายการนี้เปิดออกมาเป็นเนื้ออัปปาก้า ซาตินฮะ ลงยาเสือพี่ชายในรายการนี้250 บาทเหมือนกันฮะ เลข code number หมายเลขแม่ทัพพี่นะ250 บาทพี่สามารถจับคู่400ได้นะ จับคู่400 บาทได้เลยแต่พิเศษให้อยู่แล้วนะพี่นะนี่ฮะอัปปาก้านี่ฮะสวยๆเลยนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่9ฮะ รายการที่9เปิดออกมาเป็นเนื้อทองเหลืองซาตินเลข code number หมายเลข22ฮะ เนื้อทองเหลืองซาตินเลข code number หมายเลข22ครับด้านหลังลงยาดำพี่รายการนี้เอาไป220บาทยกคู่400ได้เลยเอาไป220บาทยกคู่400ได้เลยนะพี่นะทักมาได้พี่เดี๋ยวพิเศษให้กันนะครับใครรับหลายรุ่นหลายคู่ทักมาได้เลยเดี๋ยวจัดการให้นะครับต่อมารายการนี้ครับเพชรหน้าหลังเรียบกรอบพร้อมใช้งานพี่ชายเลข code number หมายเลข24ครับนี่เพชรดอกไม้เพชรสาริกาสวยๆพี่รายการนี้400จัดโปรโมชั่นอยู่นะครับรายการเพชรจัดโปรโมชั่นให้พี่ๆอยู่นะครับนะคู่ละ650บาทเท่านั้นพี่คู่ละ650บาทเท่านั้นพี่นะรุ่นนี้นะครับนะลุ้นอยู่ที่249บาทนะครับราคาจองวัดนะครับอยู่ที่249น้องเปิดแบ่งปันให้พี่ที่300บาทพอนะครับแต่ถ้าพี่ยกคู่ผมคิด500นะฮะยกคู่ผมคิด550บาทพอนะครับถ้าเอาเป็นลุ้นนะครับ ต่อมาฮะรายการ11รายการนี้เนื้ออัลปาก้านะครับลงยาเสือเหลืองขอบขาววิจัยลงยาสาริกาเลข code number หมายเลข10ลงยาส้มนะครับด้านหลังพี่นี่ เอาไปครับ250บาทครับพี่รายการที่11นะครับ มาดูกันต่อนะครับสำหรับรายการที่12ฮะรายการที่12เปิดขึ้นมาฮะโอ้โห รายการนี้เป็นเนื้ออัลปาก้าเลข code number หมายเลข6วันเกิดหลวงปู่ฮะเลข code number หมายเลข6วันเกิดหลวงปู่พี่250บาทนะครับลงยาธงชาติขอบแดงพี่นี่ฮะ250บาทนะพี่นะลงยาวันเกิด ลงยาธงชาติขอบแดงเลขโค้ดวันเกิดหลวงปู่นะครับ ต่อมาฮะรายการที่13เปิดขึ้นมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อทองทิพย์มันปูเลข code number หมายเลข5ฮะ ตอก9รอบพี่ชายนี่ งามๆเลยรายการนี้400บาทเหมือนกันครับพี่400บาทเหมือนกันพี่งานเลี่ยมกรอบพร้อมใช้งานครับรายการที่13นะครับ มาดูกันต่อพี่ชายรายการที่14ครับเปิดขึ้นมาพี่โอ้โห รายการนี้มาเป็นกระไหล่ทองพื้นเหลืองขอบดำจีวรส้มลงยาสาริกาเลข code number หมายเลข8เลขรวยพี่ เลข code number หมายเลข8เลขรวยพี่เอาไป250บาทเช่นเดียวกันครับ เอาไป250บาทเช่นเดียวกันครับพี่ชายรายการนี้เลข code number หมายเลข8นะครับรายการที่14ครับเอาไป250บาทยกคู่400ได้เลยนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะฮะรายการถัดไปครับรายการที่15รายการที่15เปิดขึ้นมาพี่รายการนี้เลข code number หมายเลข3ฮะ รายการนี้เลข code number หมายเลข3เนื้อมหาชนวนหรือเปล่าพี่นะฮะเดี๋ยวผมดูแป๊บนะฮะ เนื้อมหาชนวนหลังเรียบจริงๆพี่ต่อ9รอบพี่เอาไป400เอาไป400บาทเพียงนาเลี่ยมกรอบพร้อมใช้งานเลข code number หมายเลข3ฮะ นี่ฮะเนื้อมหาชนวนนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับรายการถัดไปเป็นรายการที่16ฮะ รายการที่ผมเปิดขึ้นมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟหลังเรียบฮะ เนื้อทองแดงผิวไฟหลังเรียบเลขโค้ดเบอร์หมายเลข31ต่อ9รอบครับ นี่ฮะรายการนี้เอาไปครับ400 บาทนะครับพี่ชายนะฮะรายการที่16นะครับ ต่อมาครับรายการที่17ครับเปิดขึ้นมาฮะ17เปิดขึ้นมาครับพี่ชายรายการที่17โอ้โห รายการเนื้อปากกาซาตินลงยาไล่สีฟ้าเหลืองขอบแดงจีวรส้มหลังน้ำเงินลงยาสาลิกาพี่ เลขคนเบอร์หมายเลข3พี่เลขต้นๆทั้งนั้นเลยนะเลขต้นๆทั้งนั้นเลยพี่เอาไป250 บาทพี่ดูฮะ ดูความสวยนะพี่ชายนะนี่ฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปเป็นรายการที่18นะฮะ รายการที่18มาลุยกันต่อพี่เปิดออกมาโอ้โหเป็นงานเพชรพี่รายการที่8เปิดออกมาเป็นงานเพชรเลขคนเบอร์หมายเลข11ฮะเลขคนเบอร์หมายเลข11นะพี่งานเพชรนี่ครับสวยๆเลย นี่ครับรายการนี้แบ่งปันที่400 บาทเหมือนเดิมจับคู่650นะครับจัดโปรโมชั่นอยู่นะครับพี่ชายนะ ต่อมาครับรายการที่19ฮะ รายการที่19เปิดออกมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อทองแดงโบราณตัดชิดนะครับเลขคนเบอร์หมายเลข23ฮะไม่ใช่งานตั้งกาดนะครับเป็นงานตัดชิดเหมือนเหรียญพี่ชายนี่ฮะความหนาเนี่ยเหมือนเหรียญเลยแต่แค่เป็นองค์หลวงปู่นะครับรายการนี้300 บาทจัดส่งให้ถึงบ้านพี่นะ300 บาทจัดส่งให้ถึงบ้านพี่เนื้อทองแดงฮะ ต่อมาครับพี่ชายนะรายการถัดไปครับรายการที่20ครับ รายการที่20ขออนุญาตเปิดขึ้นมาฮะโอ้โห รายการนี้บอกเลยว่าทีเด็ดพี่เลขโค้ดเบอร์เอ้ย แจกแล้วก็เป็นเลข9ด้วยพี่คุ้มเลย โอ้นี่เนื้อเงินเนื้อเงินแต่ผมจะไม่แกะเนื้อเงินเลยนี่ฮะ เนื้อเงินอยู่นี้นะครับเพราะอันนี้คือเป็นแจกนะโอ้พี่แจกได้เลข9ท่วม นะฮะแจกสัมมนาคุณเนื้อเงินได้ท่วมเลย นะฮะได้เนื้อเงิน เนื้อเงินพื้นแดงนะครับ นะฮะ แกะติดองค์นี้นะนี่นะ เขียนว่าเนื้อเงินชุบน้ำทอง เนื้อเงินออกองค์20เลยเนี่ยออกองค์20เลย นี่ครับไปเลยพี่ชาย นี่ฮะสวยๆเลย เลขโค้ดเบอร์หมายเลข12ครับพี่ชายนี่ฮะ จัดไปครับนะฮะเอาไป 2,000 พอพี่ขอ 2,000 พอพี่นะครับเนื้อเงินนะครับ โอ้โหเนื้อเงินชุบทองพี่เนื้อเงินชุบน้ำทองนะฮะลงน้ำทองพี่นะเอาไปพี่ 2,000 บาทนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากขอบพระคุณพี่ๆท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากๆครับ